สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับมวยคู่นี้เป็นคู่เอกของรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับแปดแสนเล็ก พี เค แสนชัย แปดแสนเล็กสอสุมารี แปดแสนเล็กราชานนท์เจอกับทางเพชรมณีพอหลักบุญเพชรมณีทีเด็ดเก้าเก้าเพชรมณีสจารุวรรณครับไฟนี้นะครับเพชรมณีซ้อมที่สจารุวรรณครับเรทเปิดก็เพชรมณีต่อ เจ็ดสี่ ครับนี่เป็นยกที่สามนะครับที่เพื่อนดูอยู่ราคาเพชรมณีต่อประมาณ สามหนึ่ง ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงยกที่หนึ่งยกที่สองเข้าไปทางแปดแสนเล็กครับที่เดินเข้าหาท้าสู้ตีเพชรมณีก็ถอยตั้งรับนะครับมีจังหวะเตะขวามีต่อยหมัดหนึ่งสองตามอาวุธสำคัญนะครับก็มีลูกศอกนะครับแล้วก็ลูกหมัดครับของแต่ละคนครับต้องจับตาดูให้ดีครับ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้เป็นยกที่สามนะครับมาแล้วครับเริ่มที่จะเด้งบี้ขยี้ตีเข่ากันไปเรื่อยๆครับ เพชรมณีตีเข่าซ้าย ยังไงเอ่ยครับแปดแสนเล็กสับศอกขวาครับ เบียดเข้ามาเตะซ้ายไปเพชรมณีโอ้โหแปดแสนเล็กเตะขวาครับ มีหมัดขวาครับเพชรมณีก็ถือว่ามาถูกทางครับวันนี้ไม่ได้หนีไปไหนครับต้องมาวัดดูว่าใครจะคมกว่ากันครับตีหน้าใครจะคมกว่ากันครับมาครับ เป็นประเภทหน้าตรงเลยครับวันนี้ใส่กันเน้นๆครับ เพชรมณีเองก็ไม่หนีครับอย่างที่บอกครับนี่ครับเดินเข้าไปหาบ้างครับชิงเดินแปดแสนเล็กต่อยขวา เบียดเข้ามาไปสับศอก เบียดมาตีไหม ตีไหมแปดแสนเล็กตีไหมไม่ตีครับแปดแสนเล็กไม่ตีครับเพชรมณีก็รออยู่ครับไล่แขนไปเรื่อยครับ หาจังหวะชิงจังหวะครับไล่แขนนี่เมื่อยมากนะครับเพื่อนๆครับ ใช้กำลังพอสมควรเลยครับ โอ้โหนี่ครับเพชรมณีชิงเดินครับยกที่สามครับ กรรมการจับแยกออกมาครับ คือนี่ครับเตะซ้ายไปครับ เบียดเข้ามาอีกโอ้โหแปดแสนเล็กต่อยขวาเพชรมณีเบียดไล่แขนตี ค่อยๆเคาะไปครับหาจังหวะหาเหลี่ยมต่อสู้ครับหาเหลี่ยมออกอาวุธครับ แปดแสนเล็กว่ายังไงแปดแสนเล็กถอยถอยดักเตะขวาครับหรือว่าสวยพอสมควรครับเพชรมณีโอ้โหทรุดล้มลงไปครับ ก็เสียหลักครับ จับซ้ายครับเพชรมณีแปดแสนเล็กเตะขวา เริ่มออกมาฝีมือครับช่วงปลายยกครับ นี่ครับ ราคาอยู่เพชรมณีประมาณแปดหนึ่งครับเพื่อนๆครับเพชรมณีต่อแปดหนึ่งครับ คืออย่างที่เห็นเลยครับเพชรมณีไม่หนีครับวันนี้ยืนสู้ครับเพื่อนๆครับ หมดยกที่สามตามกันต่อยกที่สี่เพชรมณียังเดินอยู่ครับ เบียดเข้าไปครับ เบียดเข้าไปครับไม่ให้แปดแสนเล็กได้เดินแล้วครับ ทีมงานของแปดแสนเล็กวันนี้ก็เสียแขกก็มาดูเองครับ เพชรมณียังไงเสียบซ้ายโอ้โห เสียบซ้ายอีกแล้ว แปดแสนเล็กพยายามบิดหาเหลี่ยมหาจังหวะสู้หาจังหวะตีครับ อือหือ ก็ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ครับ มาครับโอ้โหเจอศอกครับ มีเข่ามีศอกครับเพชรมณีวันนี้แปดแสนเล็กนี่มีความดื้ออยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ มาตีงูต้องตีให้หลังหักครับมาดูว่าเพชรมณีจะทำอย่างไรครับส่วนแปดแสนเล็กเองนี่น่าจะต้องเดินต้องบู๊แล้วครับ ต้องมีหมัดมีอะไรมาเสริมนะครับจังหวะนี้ครับเพชรมณีมาถูกทรงครับไม่หนีครับ เพื่อนๆครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาครับเตะไปแปดแสนเล็กหมัดขวา เบียดมาเกี่ยว โอ้โหนี่ครับวงในก็อยู่ครับ ถือว่าแขนของเพชรมณีไม่เสียเปรียบเลยครับ แปดแสนเล็กนี่พยายามจะต่อยหมัดนะครับเพชรมณีก็เสียบเข่าครับ พอจะตีนี่เพชรมณีก็กดไว้ครับนี่ครับกดไว้ไม่ให้แปดแสนเล็กได้ตีครับ เบียดออกไปไล่ออกไป โอ้โหนะครับ ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแอดมวย สองพัน ครับกดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ มีแอดนำหน้านะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับเจ้าเดียวกับมวยสด ดอท คอม ครับแอดมวย สองพัน ครับถ้าเข้าตัวถูกก็ไปออกตัวได้นะครับเปิดครบห้ายกสองร้อยบาทเดียวก็เปิดครับ ต่อยหมัดขวาไปครับ ยังไงครับโอ้โหนี่โดนแล้วครับโดนแล้วครับแปดแสนเล็กมีหมัดแล้วครับ มาครับมีบวกมีโต้แล้วครับ คือหมัดเดียวก็หล่นได้นะครับหมัดเดียวก็เสียวได้ครับ นี่ครับโอ้โหโดนครับโดนครับ มีหมัดซ้ายครับโดนหน้าไปครับหมัดซ้ายขวาครับเสียบเข่าไปแปดแสนเล็ก ยังไงครับ อ่ะเพชรมณี มีผ่อนบ้างมีเดินบ้างครับช่วงนี้ก็กลับมาเดินอีกแล้วครับเมื่อกี้ผ่อนไปครับ บิดไล่แขน คือพยายามกดแขนไว้ครับใช้คำนี้ครับ ถีบซ้ายเพชรมณี โอ้โหมีศอกครับแปดแสนเล็ก เบียดมาครับระวังดีๆนะครับอาวุธของแปดแสนเล็กนี่ไม่ธรรมดานะครับ เพชรมณีวันนี้มาโอ้โห ถือว่าวางแผนมาดีครับแล้วก็อาวุธมวยที่อาศัยความเร็วนะครับผมดูว่านี้เพชรมณีเร็วกว่านะครับถือว่าเร็วกว่าพอสมควรเลยครับ ชิงเดินก่อนตั้งแต่ยกสามนะครับ
ยกที่ห้า
ยกที่ห้าเพชรมณีเดินครับในช่วงต้นครับ นี่ครับมีศอกของแปดแสนเล็กคอยกวนไว้ครับ นี่ครับไล่แขนบิดไว้โอ้โหก็อึดอัดเลยครับสำหรับแปดแสนเล็กครับเจอแบบนี้ครับ ยังแจ้งเกิด ไม่ได้ครับณวินาทีนี้ครับมาลุ้นกันว่าจะแจ้งเกิดได้ไหมจะมีหมัดเด็ดมีท่าไม้ตายอะไรหรือไม่ครับ ต่อยหมัดขวาต่อยหมัดขวา เอาละครับกดอันติแล้วครับแปดแสนเล็กต่อยหมัดซ้ายขวาครับขวาไปขวามา เอาเพชรมณียับซ้ายยับซ้าย แปดแสนเล็กอย่างที่บอกครับกดอันติไปแล้วครับมีก็ไหมหมัดซ้ายขวาครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองเพชรมณีเตะซ้าย เบียดเบียด เตะซ้ายมา กดอันติแล้วแปดแสนเล็กต่อยท้อง ต่อยหน้า หืดหือตีไม่ตีศอกไม่ศอกพยายามจะศอกนะครับดูทรงนะครับต่อยหมัดขวาครับ เอาละครับเพชรมณีก็รักษาตัวรอดเป็นยอดดีครับดักโต้ตลอดครับ ไม่ให้แปดแสนเล็กปล่อยฟรีๆครับ มาครับหนึ่งสองสามสี่ครับมีหมัดชุดครับ เพชรมณีโอ้โหนี่โดนครับโดนครับหมัดซ้ายครับต่อยหมัดขวาไปครับ มากดอันติยกห้านะครับ แต่ว่าเรื่องคะแนนเนี่ยไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับแต่ว่าเรื่องนับเรื่องน็อกนี่ลุ้นได้ตลอดครับ เบียดไปไล่ไปครับกอดไว้ครับ เป็นวิธีการเอาตัวรอดของเพชรมณีครับถือว่าเป็นการโชว์การหลบอาวุธครับ นี่ครับพยายามจะเขี่ยขาครับแปดแสนเล็กเองก็ดูผ่อนลงไปบ้างแล้วมาน่าจะมีอีกสักชุดไหม เพชรมณีแยบซ้ายแปดแสนเล็กเดินไปเดินไปโอ้โหนี่ครับคือราคาก็ต้องบอกว่าแพงนะครับจริงๆยกห้าในราคาร้องกันประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเอาบาทเดียวนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอาบาทเดียวครับ ราคาสุดท้ายตอนนี้ตอนนี้ร้องกันอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอาบาทเดียวครับ นี่ครับแปดแสนเล็กเดินครับ อย่างได้ลุ้นหน้า ใจเย็นๆหน้าหนึ่งสอง มาครับ โอ้โหอึดอัดนะครับอึดอัดครับแปดแสนเล็กวันนี้ก็ต่อยหมัดได้ลำบากครับเพราะเพชรมณีมาถูกทรงครับ ชิงเดินก่อนครับแปดแสนเล็กเองก็อาจจะ ต้องเพิ่มความเร็วเข้าไปอีกนะครับ คือลูกหนักของแกมีอยู่แล้วครับ เตะซ้ายไปครับดูผ่อนดูแผ่วไปแล้วครับ โอเคครับแบบนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเพื่อนๆครับนี่ครับหนึ่งสองครับช่วงปลายๆครับ กรรมการก็กดก็แยกกันออกมาครับ นี่ครับหมดยกครับก็ขอโทษขอโพยกันครับเพื่อนๆครับ โอเคครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่นำมาฝากกันครับอย่าลืมนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อๆไปนะครับว่าเป็นยอดไลค์ยอดการติดตามก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปครับ เพชรมณีครับเป็นฝ่ายเอาชนะแปดแสนเล็กไปได้แบบสวยงามครับ พอกันไม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขทุกคนครับ